เจ้า วันนี้ครูเอจะมาสอนก๋านออกกำลังกายอยู่ตี้บ้านง่ายๆ นะเจ้า ทำตี้มีระดับเป๋นฟุตบาทหรือว่าบันไดก็ได้นะเจ้า ได้กล้ามเนื้อขา เล่นหน้าต๊องได้ วันนี้มีสามท่าตวยกั๋น ก็เดี๋ยวเฮามาผ่อเลยเนาะ ว่าจะเป๋นอย่างใด ก็คือสมัยก่อนก็มีสเต็ป เปิ้นฮ้องว่าบ็อกสเต็ป แล้วก็แอโรบิก อย่างเป๋นแอโรบิกสเต็ปก็แล้วกั๋นนะเจ้า ลองมาดูกั๋นเนาะว่าจะเป๋นอย่างใดนะเจ้า ท่าตี้หนึ่งก็คือก้าวชิดบนและล่างเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นี่คือท่าตี้หนึ่ง ต่อไปท่าตี้สองนะเจ้า ไป หนึ่ง นับข้างเดียว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 อันนี้คือท่าตี้สอง ต่อไปท่าตี้สามนะเจ้า ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ครบสามท่าแล้วนะเจ้าเนาะ ลองเอาไปทำกั๋นดู ทำต่อเนื่องไปได้เลย แล้วก็พักสักกำนะเจ้า เริ่มจะเหนื่อยละเนาะ วันนี้ฝากไว้เต้าอี้นะเจ้า ขอบคุณเจ้า